พระเจ้าเห็นคุณค่าของอวัยวะทุกอวัยวะเราอย่าทำให้ตัวเองด้อยค่าลงไปทุกคนมีคุณค่าครับอย่าด้อยค่าตัวเองลงไป
C G N T V.
สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับ พบกับรายการ Living Life กับผมพรสวงจิตแจ้งศิษยาภิบาลคริสตจักรตรังนะครับ วันนี้เราจะมาศึกษาพระคัมภีร์กันในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสองข้อที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ด นะครับผมให้หัวข้อมันที่ว่าการมองเห็นคุณค่ากันและกันในพระกาย
หนึ่งโครินธ์บทที่สิบสอง ข้อยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ด
และตาก็ไม่สามารถพูดกับมือว่าฉันไม่ต้องการเธอ หรือศีรษะจะพูดกับเท้าว่าฉันไม่ต้องการเธอ แต่หลายๆอวัยวะของร่างกายที่เราคิดว่าอ่อนแอกว่าก็ยังเป็นสิ่งจำเป็น อวัยวะของร่างกายที่เราคิดว่าไร้เกียรติเราก็ยังทำให้มีเกียรติยิ่งขึ้น และอวัยวะที่ควรปกปิด เราก็ทำด้วยความสุภาพเป็นพิเศษ เพราะว่าอวัยวะที่น่าดูแล้วก็ไม่จำเป็นต้องตกแต่งอีก แต่พระเจ้าทรงจัดวางร่างกายโดยการประทานเกียรติมากยิ่งขึ้นแก่อวัยวะที่ต่ำต้อย เพื่อไม่ให้มีการแตกแยกกันในร่างกายแต่ให้อวัยวะต่างๆมีความห่วงใยแบบเดียวกันต่อกันและกัน ถ้าอวัยวะหนึ่งทุกข์อวัยวะทั้งหมดก็ร่วมทุกข์ด้วย ถ้าอวัยวะหนึ่งได้รับเกียรติอวัยวะทั้งหมดก็ร่วมชื่นชมยินดีด้วย ส่วนท่านทั้งหลายเป็นกายของพระคริสต์ และแต่ละอวัยวะก็เป็นส่วนหนึ่งของกายนั้นพระเจ้าทรงตั้งบางคนไว้ในคริสตจักร คือ หนึ่ง บรรดาอัครทูต สอง บรรดาผู้เผยพระวจนะ สาม บรรดาอาจารย์ ต่อจากนั้นผู้ทำการด้วยฤทธานุภาพ ต่อจากนั้นของประทานในการรักษาโรค พวกที่ให้ความช่วยเหลือ พวกผู้นำ และพวกที่รู้ภาษาแปลกๆ ทุกคนเป็นอัครทูตหรือ ทุกคนเป็นผู้เผยพระวจนะหรือ ทุกคนเป็นอาจารย์หรือทุกคนทำการด้วยฤทธานุภาพหรือ ทุกคนมีของประทานในการรักษาโรคหรือ ทุกคนพูดภาษาแปลกๆหรือ ทุกคนแปลได้หรือ แต่ท่านทั้งหลายจงขวนขวายของประทานต่างๆที่ยิ่งใหญ่กว่า
ถ้าเราสังเกตในพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับในพระคัมภีร์เนี่ยเราเห็นว่าพระเจ้าเนี่ยจะอวยพรชุมชนที่เต็มไปด้วยความรัก ชุมชนที่เต็มไปด้วยความรักเขาจะต้องมองเห็นคุณค่าของกันและกัน เรามองเห็นคุณค่ากันและกันในพระกายได้ยังไง จากพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับท่านเปาโลได้ นำให้เราเนี่ยเข้าใจถึงเรื่องของพระกายของพระเยซูคริสต์เจ้าโดยการยกตัวอย่างของร่างกายเนี่ยนะครับมาทำให้เราเห็น ในวันนี้ เราจะมองเห็นพระกายกันโดยประการที่หนึ่งครับโดยพินิจถึงความเป็นเอกภาพถ้าเราอ่านในข้อยี่สิบเอ็ดนะครับเราจะสังเกตว่า ตาจะว่าแก่มือว่าข้าพเจ้าไม่ต้องการเจ้าก็ไม่ได้หรือศีรษะจะว่าแก่เท้าว่าข้าพเจ้าไม่ต้องการเจ้าก็ไม่ได้หมายความว่ายังไงครับหมายความว่าหลายครั้งทีเดียวที่เราอยู่ในภาวะหยิ่งยโสครับเราไม่ต้องการคนอื่นเราคิดว่าพระเจ้าอวยพรฉันฉันมีของประทานแบบนั้นแบบนี้จนฉันเนี่ยไม่ต้องการคนอื่น ความคิดแบบนี้เป็นความคิดที่ไม่เคารพในการเป็นเอกภาพของพระเยซูคริสต์ พระกายของพระองค์มีอวัยวะหลายส่วนดังนั้นเองเราต้องเคารพในเอกภาพนั้น บางคนยิ่งกว่านั้นอีกครับยังบอกว่าข้าพเจ้าผจญทุกสิ่งได้โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะไม่ง้อใครเด็ดขาดเว้นแต่พระเจ้าเอาความคิดเหล่านี้เอาไปลงถังขยะได้เลยนะครับเพราะพระเจ้าไม่ต้องการความคิดแบบนี้ พระคัมภีร์ในข้อยี่สิบสองบอกว่าที่จริงอวัยวะที่อ่อนแอเราก็ขาดเสียไม่ได้ ทำให้เราเองนั้นมองดูตัวเองอย่างถูกต้องด้วยนะครับ พระเจ้าเห็นคุณค่าของอวัยวะทุกอวัยวะเราอย่าทำให้ตัวเองด้อยค่าลงไปทุกคนมีคุณค่าครับอย่าด้อยค่าตัวเองลงไป แต่คำนี้น่าน่ากลัวด้วยนะครับ ที่จริงอวัยวะที่เราเห็นว่าอ่อนแอคำว่าเราหมายถึงส่วนรวม ในพระคัมภีร์ตอนนี้กำลังชี้ให้เราเห็นว่าเราควรจะมองพี่น้องที่อ่อนแอและให้คุณค่ากับเขาไม่ใช่เห็นว่าเขาอ่อนแอแล้วก็ทับถมเขา วันนี้มุมมองของเราที่มีต่อพี่น้องในคริสตจักรเป็นยังไง เราให้คุณค่าของคนจากอะไร ไม่ว่าใครก็ตามนะครับเราต้องให้คุณค่าเขาเสมอเขาอาจจะเป็นสมาชิกที่ไม่เคย ทำอะไรในคริสตจักรมากมายแค่มาร่วมประชุม และเขาเองอาจจะเป็นแค่ คนที่ลำบากยากจนคนหนึ่ง แต่เราจะด้อยค่าของใครไม่ได้เพราะพระคัมภีร์กำลังสอนเราในจุดนี้นะครับว่าอวัยวะที่เราถือว่ามีเกียรติน้อยเราก็ยังทำให้มีเกียรติมากขึ้นอวัยวะที่น่าดูนั้นเราจะทำให้น่าดูยิ่งขึ้นแน่นอนครับเวลาคนเราแต่งตัวเนี่ยนะครับ ใบหน้าที่ดูน่าดูอยู่แล้วก็ต้องทำให้มันดียิ่งขึ้นนะครับบางคนเนี่ยนะครับเท้ามันไม่ค่อยน่าดูก็ต้องใส่รองเท้าให้มันงดงามยิ่งขึ้นใช่ไหมครับดังนั้นเองทุกคนก็สนใจในสิ่งที่อยากจะทำให้ดีขึ้นเพื่ออะไรครับเพื่อเอกภาพเหล่านั้น นะครับข้อยี่สิบสี่เป็นเรื่องสำคัญมากในจุดนี้บอกว่าเพราะว่าอวัยวะที่น่าดูแล้วไม่จำเป็นต้องตกแต่งอีก แต่พระเจ้าได้ทรงให้อวัยวะในร่างกายเสมอภาคกันทรงให้อวัยวะที่ต่ำต้อยนั้นนับถือมากขึ้น พระเจ้าเป็นคนทำนะครับพระองค์ทรงทำให้เสมอภาคดังนั้นเองเมื่อพระองค์ให้เสมอภาคเราอย่าทำให้พี่น้องรู้สึกย่ำแย่เพราะความคิดของเราค่านิยมของเราหรือค่านิยมของสังคม เราเอาค่านิยมของโลกมาใช้ไม่ได้ประการที่สองนะครับก็โดยการพะวงซึ่งกันและกันในพระกายพระคัมภีร์ในข้อยี่สิบห้าบอกว่าเพื่อไม่ให้มีการแข่งแย่งในร่างกายแต่ให้อวัยวะทุกอย่างพะวงซึ่งกันและกัน มีสองคำที่คนละขั้วเลยครับขั้วแรกคือชิงดีชิงเด่นอันที่สองก็คือพะวงกันและกันพระเจ้าต้องการให้เราพะวงกันและกันการพะวงกันและกันอธิบายในข้อยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดว่าก็คืออวัยวะหนึ่งเจ็บอีกอวัยวะก็พลอยเจ็บด้วย เมื่ออวัยวะได้รับเกียรติเราก็จะรับเกียรติด้วยกันเพราะอะไรครับเป็นอวัยวะเดียวกัน ถ้าเราดูในข้อยี่สิบเจ็ดบอกว่าฝ่ายท่านทั้งหลายเป็นกายของพระคริสต์ต่างเป็นอวัยวะของพระกายนั้นพระคัมภีร์ได้ให้เราเข้าใจถึงเอกภาพอีกครั้งหนึ่งว่าเราเป็นกายของพระเยซูคริสต์มีคุณค่าเพราะเป็นของพระองค์ นะครับเมื่อเราพูดถึงจุดนี้แล้วบางครั้งเราต้องนำมาใช้ชีวิตของเราครับ วันนี้ในคริสตจักร เมื่อเรามีการฟ้องร้องกันเกิดขึ้นเรารู้สึกยังไงครับ ในภาพรวมที่เกิดขึ้นเมื่อคริสตจักรมีการฟ้องร้องกันโอ้มันเป็นภาพที่น่าอายน่าสมเพชน่าสงสารดังนั้นเองนะครับ เราจะรู้สึกยังไงถ้าศาลถามว่าอ้าวในทั้งคู่เป็นคริสเตียนไม่ใช่เหรออะไรเงี้ยนะครับผมคิดว่าบางครั้งเราก็รู้สึกแย่ เอาละครับ มองเห็นคุณค่ากันในพระกายหนึ่งครับโดยพินิจถึงความเป็นเอกภาพสองโดยพะวงกันในพระกายอันที่สามครับโดยพร้อมรับใช้ตามพระทัยสังเกตนะครับผมให้ ในจุดนี้ว่าพร้อมรับใช้ตามพระทัยเพราะอะไรครับข้อยี่สิบแปดบอกว่าพระเจ้าได้ทรงตั้งบางคนเป็นอัครทูตสอง ผู้เผยชนะสามครูบาอาจารย์ พระคัมภีร์ได้บอกว่ามีคนที่เป็นคนที่สอนในคริสตจักรคนเหล่านี้เนี่ยนะครับทั้งในคริสตจักรสากลคริสตจักรท้องถิ่นเนี่ยนะครับเราก็รู้ว่าพระเจ้าได้ทรงแต่งตั้งคนเหล่านี้ไว้ ต่อมาพระคัมภีร์บอกว่าต่อจากนั้นหมายความว่ายังไงครับเป็นพันธกิจที่รองลงมาก็คืออิทธิฤทธิ์รักษาโรคอุปการะครอบครองรู้ภาษาแปลกๆพันธกิจเหล่านี้รองลงมาแต่ยังไงก็ตามไม่ว่าจะอยู่ในลำดับไหนก็ตามเราเองต้องพร้อมที่จะรับใช้เพราะพระเจ้าเป็นผู้กำหนดเราไว้ ในข้อยี่สิบเก้าบอกว่าไม่ใช่ทุกคนจะเป็นอัครทูตไม่ใช่ทุกคนจะรักษาโรคไม่ใช่ทุกคนจะพูดภาษาแปลกพันธกิจทั้งสองเนี่ยนะครับในส่วนแรกซึ่งเป็นการสอนและส่วนที่สองเป็นส่วนที่ปฏิบัติด้านอื่นๆยังไงก็ตามคริสตจักรของพระเจ้าก็จำเป็นจะต้องให้คุณค่าและรับใช้พระเจ้าตามของประทาน ถ้าเรามีการจะอ่านในพระคัมภีร์เอเฟซัสเราจะรู้ดีว่าของประทานในคริสตจักรเนี่ยนะครับมีมากมายและมันเจริญเติบโตได้เมื่อเราทุกคนทำตามหน้าที่และผูกพันกันด้วยความรัก ดังนั้นนะครับเมื่อเราอยู่ในพระเยซูคริสต์เราจะสำเร็จในราชกิจของพระเจ้าได้มากกว่าอยู่ลำพัง วันนี้ผมพูดสามประการนะครับการมองเห็นคุณค่าในพระกายหนึ่งโดยพินิจถึงความเป็นเอกภาพสองโดยพะวงกันในพระกายสาม โดยพร้อมรับใช้ตามพระทัยแล้วผมเชื่อแน่นอนครับว่าเมื่อไรก็ตามที่เราเองมองเห็นคุณค่ากันและกันพระเจ้าจะเป็นผู้อวยพรคริสตจักรของเรา ขอร่วมใจอธิษฐานครับ ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าขอโปรดให้ข้าพงหลายเข้าใจในพระวจนะของพระองค์มองเห็นคุณค่าของกันและกันโดยพินิจถึงความเป็นเอกภาพโดยพะวงกันในพระกายและพร้อมรับใช้ตามพระทัยของพระองค์พระองค์เจ้าข้าอย่าข้าหลายมองเพียงแค่ตัวเองแต่ให้มองภาพที่พระองค์ได้ทรงกำหนดไว้ให้เพื่อข้าหลายจะเป็น พระกายของพระเยซูคริสต์ที่เกิดผลสำฤทธิ์ตามพระทัยของพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูเจ้าอาเมน ใจพรครับอยากเชิญชวนให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามทั้งทาง YouTube และ Facebook ของ cgntv thai นะครับและสามารถแสดงความคิดเห็นหรือแบ่งปันพระพรที่ได้รับมาในช่องทางคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ